ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ devlog ที่ สิบเอ็ด นะครับของ Project Mooz กันนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยมาพูดถึงเรื่องของระบบการต่อสู้ที่ผมได้ทำการอัปเกรดขึ้นจากคราวที่แล้วนะครับ แล้วก็แก้ไขอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก็อันนี้เป็นตัว scene ที่เป็น terrain ครับที่ฝ่าย Level Design เนี่ยได้ทำมาให้นะครับ ก็หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีระบบที่เป็น Combat Timer นะครับ ที่ทำให้ตัว Player เนี่ยจะเก็บดาบเองอัตโนมัติครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เอาออกแล้ว แล้วก็ถ้า Player จะเก็บดาบเนี่ยก็ต้องกดปุ่มเองทุกครั้งนะครับ ว่าเรื่องระบบ auto เนี่ยมันมีปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เลยเอาออกไปก่อนนะครับ ต่อมามาดูเรื่องของ Smooth Combat กันต่อนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเวลา Player โจมตีนะครับ กดติดได้ยากนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยได้แก้ไขแล้วครับทำให้ Player เนี่ยสามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ทำให้การโจมตีตั้งแต่ท่าแรกจนท่าสุดท้ายเนี่ยมีความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายเนี่ยก็สามารถต่อเนื่องกลับไปท่าแรกได้ด้วยนะครับผมก็วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็คือผมเนี่ยได้ลดช่องว่างของ Animation Event เนี่ยที่เคยทำไว้ใน part ก่อนหน้านั้นนะครับ เพื่อให้มันเป็นจังหวะสำหรับการกดให้พอดีนะครับ ผมก็ได้ลบส่วนนั้นออก ให้มันไม่มีช่วงจังหวะว่างนะครับ คือถ้ากดท่าแรกไปเนี่ยแล้วถ้าคลิกเมาส์ต่อเนี่ยยังไงก็ต้องติดท่าสองแน่นอนครับ เพราะว่ามันจะไม่มีช่องว่างในส่วนนั้นเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นระบบ skill นะครับที่ผมได้เพิ่มตัว Animation แล้วก็การกดปุ่มพิเศษเข้ามานะครับ ก็จะมีปุ่มแรกนะครับก็คือปุ่มตัว F ตัว F เนี่ยเมื่อเรากดนะครับจะเป็นการเตะไปด้านหน้านะครับเป็น melee attack ต่อมาก็จะเป็น skill นะครับ ซึ่งก็สามารถกดได้ที่ปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โดยท่าแรกเนี่ยจะเป็นท่าการพุ่งไปโจมตีด้านหน้านะครับจะเห็นว่าตัว ยู ไอ ด้านขวามือเนี่ยจะมีการ cooldown ด้วยนะครับ ต่อมาท่าที่สองเนี่ยเป็นท่าโจมตีแบบเหวี่ยงดาบไปนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็คิดว่าจะทำเป็น particle พุ่งออกไปด้านหน้าครับ เป็นการโจมตีเหมือนเหวี่ยงพลังเป็นระยะไกลนะครับ ต่อมาเป็นท่าที่สามเนี่ยเป็นท่ากระโดดโจมตีนะครับ player เนี่ยก็ทำท่างัดขึ้นแล้วก็โจมตีลงมานะครับ ต่อมาท่าสุดท้ายเนี่ยเป็นท่าโจมตีแบบหนักครับ player จะเหวี่ยงสุดแล้วก็ง้างลงมาเลยนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของ skill ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือระบบการต่อสู้แบบเคลื่อนที่ไปหาศัตรูนะครับ เวลา player อยู่ใกล้ศัตรูเนี่ย เวลาเรากดโจมตีแล้วเนี่ย มันจะทำการเลื่อนตัว player นะครับ เข้าหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นการ smooth combat ที่ทำให้การต่อสู้กับศัตรูหลายๆตัวเนี่ยมันดูลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ Tail Renderer นะครับ ที่เวลาเราเหวี่ยงดาบเนี่ยจะมีเส้นสีแดงๆครับตรงปลายดาบ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยใช้ระบบของ Tail Renderer นะครับของ Unity นี่แหละมาทำเป็นเส้นนะครับ โดยคอนเซปต์ก็คือมันจะเปิดขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราทำการโจมตีนะครับ ที่เป็นการเปิด collider ที่ดาบเนี่ยตัว Tail Renderer เนี่ยก็จะเปิดพร้อมกันเลยนะครับ โดยเวลาดาบมันหมุนเนี่ยเวลาจะเป็นท่าทางไหนมันจะเป็นเส้นตามตลอดนะครับก็ทำให้เราเห็นวิถีของดาบมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็เป็นอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับ จะเห็นว่าเวลาเราโจมตีศัตรูเนี่ยจะมีแสงเอฟเฟกต์ขึ้นที่ตัวศัตรูด้วยนะครับ เป็นเหมือนประกายแสงแล้วก็ระเบิดออกมานะครับอันนี้ก็เป็นการ feedback การโจมตีอย่างหนึ่งครับ ครับก็สำหรับ devlog นี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เคยมีนะครับ แล้วก็ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของ Asset ที่ผมเนี่ยได้เอามา ใช้กับโปรเจกต์นะครับ ซึ่งทำให้ช่วยลดแรงในการทำงานของโปรแกรมเมอร์เนี่ยได้หลายอย่างเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม devlog นี้นะครับ แล้วก็เพจ The Moose A Story of B T นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น The Moose A Story of Betrayal นะครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้อัปโหลด teaser นะครับลง YouTube แล้วก็ได้ลงตัว Reddit ด้วยนะครับ ก็ทำให้มีชาว Reddit เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มาช่วยแก้ชื่อนะครับ บอกว่าเป็น Betrayal เนี่ยจะถูกต้องมากกว่านะครับ ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่ชาว Reddit ที่เป็นเหล่า Indie Game Developer เนี่ยหลายๆคนก็ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็บอกว่าชอบผลงานของพวกเรามากเลยนะครับ ก็พวกเราก็จะอัปเดตแล้วก็พัฒนาผลงานต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเพิ่งได้แค่หนึ่งในสี่ของโปรเจกต์งานทั้งหมดเองนะครับ ก็จะมีคลิปหนึ่งนะครับก่อน teaser เนี่ยจะเป็นคลิปที่อธิบายงานทั้งหมดของพวกเราสี่คนครับที่ทำมาในตลอดสองเดือนนี้นะครับ ก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับ ก็จะได้รู้จักกับทีมงานฝ่ายอื่นอีกสามคนด้วยนะครับ ส่วนใน teaser เนี่ยจะเห็นว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่อัปเดตไปไกลเกินกว่า devlog ครับ ซึ่งจริง ๆ เนี่ยผมทำ devlog ช้านะครับ ก็เลย teaser เนี่ยมันจะไปไวก่อนนะครับ จริง ๆ ระบบทั้งหมดที่อยู่ใน teaser เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ devlog ที่ สิบสี่ นะครับผมก็ถ้าอยากเห็นว่ามันมีระบบอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากติดตาม devlog นี้ต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมากเลยนะครับ สวัสดีครับ